ลุงคะแล้วต่อจากนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ
ตอนนี้ก็ลุงจะพา จี๊ดไปโน่นหลักเขตไปดูหลักเขต
หลักเขต
กรุงเทพแล้วเอาจี๊ดไปปล่อยไว้บนหลักเขต
อ๋อที่ไม่ไปว่าเป็นหลักเขต <laughs> แล้วตอนที่จิ๊บมันกลับเนี่ยมันกี่กิโลคะไปกี่กิโลกลับกี่กิโล
ว่ายน้ำกลับแล้วกัน <laughs> จากซุปเปอร์มาร์เก็ต
มีเรือขายของเขาเรียกว่าเรือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะขนมขนมลุงหนูอยากกินขนมลุงเลี้ยงหนูได้ไหมอะ
ได้
จริงนะ
ได้มีอยู่10 บาท
ลุงค่ะจะถึงหรือยังคะนี่
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วอีกไม่เกิน5 นาที
นี่ก็เราก็นั่งเรือออกมาจากคลองใช่ไหมคะลุงตรง
ออกมาคลอง
นี้ใหญ่มาก
นี่มาถึงคลองบุราชวิจัยแล้วในฝั่งนี้ตรงสะพานสังเกตก็จากคลองจะแบ่งเขต
ก็คือฝั่งนี้กทมครึ่งหนึ่งมาถึงกลางน้ำฝั่งตกไปนี่คือออกอ่าวไทยเจอทะเลแล้ว
คิดถึงละหลักเขตการเขตระหว่างสมุทรปราการกับกทมเขาสร้างมาพ.ศ. 2528มาก่อนนี่จะอยู่บนพื้นดินนะ
เมื่อก่อนอยู่บนพื้นดิน
บนพื้นดิน
แล้วทำไมมันถึงได้แบบ น้ำอยู่ในทะเล
น้ำมันกัดเซาะไปไงน้ำกัดเซาะไป
หลักเขตนี่อยู่บนดิน
บนดิน
แล้วน้ำก็กัดเซาะไปถึงนู่นเลยแสดงว่าอย่างนี้น้ำกัดเซาะมันก็น่ากลัวมากเลยค่ะ
ก็น่ากลัวมัน เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ป่าชายเลนของ เขตบางขุนเทียนมีอยู่ 2,750 ไร่
อือฮึ
ตอนนี้เหลือเพียง200 ไร่
แล้วชาวบ้านเขาป้องกันยังไงอะคะ
ตอนนี้ทางเขตกทมก็เอา มาลงไม้ไผ่ชะลอคลื่นไว้เนี่ยทางชาวบ้านหรือทางหน่วยงานต่างๆก็จะปลูกป่าออกมา
ปลูกป่าโกงกางก็ช่วยเรื่องน้ำเซาะด้วย
ปลูกป่าของการฮะ รดน้ำเซาะด้วยโครงการมันจะมีรากค้ำยันออกไปยึดหน้าดินได้
แล้วก็ ยึดหน้าดินได้
ยึดหน้าดินได้
แล้วอีกหน่อยบางขุนเทียนเราจะหายไปไหมคะลุงถ้าน้ำกัดเซาะเยอะขนาดนี้
ถ้า ก็คงจะอยู่ในทะเลหมดอะ <laughs> เขาบอกอีก
อ้าวแต่งั้นลุงก็ต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพจริงๆแล้วล่ะสิ
ฮะ ก็นี่ผมก็อยู่กรุงเทพ
คุณจี๊ดครับบางขุนเทียนก็อยู่กรุงเทพนะครับ
ถ้าสมมติมาหน้าหนาวตรงมาแล้วมาตรงนี้เราจะเห็นปลาโลมานี่จริงหรือเปล่าคะลุง
จริงอะเดือนพฤศจิกาธันวามกราจะมองเห็นก็จะขึ้นบริเวณเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเราขอเสกกันเพียงหน้าหนาว
นี่งั้นเรามา
มีปลาโลมาเลยคะลุง <laughs> ลุงอะชอบแกล้งหนูอยู่เรื่อยเลย
ก็คุณเสก
โอ้โห ลุงสอนนี่นะครับ อารมณ์ดีใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย